สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ Wi-Fi ครับคือใช้กันอยู่ทุกวันนะแต่ว่าเราทิ้งท้ายกันไว้ตั้งแต่คลิป 5G นะครับว่าเอ๊ะ Wi-Fi 6 กำลังจะมาบางทีความเร็วอาจจะเทียบเคียงกับ 5G ได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะได้มานั่งคุยถึงเรื่องของเทคโนโลยี Wi-Fi ที่มีในปัจจุบัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Wi-Fi เราใช้งานอยู่เป็นปกติทุกวันนะครับแต่ว่ามีน้อยคนมากที่จะมาหยุดคิดว่าเฮ้ยมันทำงานยังไงวะแต่พอมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปคิดอะไรแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Wi-Fi มันเข้ามาหาเราเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวเทคโนโลยี Wi-Fi มันก็เข้ามาเองเพราะเราซื้ออุปกรณ์ใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วเราก็ใช้ Wi-Fi เป็นปกติอยู่แล้วมันก็อ๋อเร็วขึ้นเฉยๆบางทีเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยซ้ำยกเว้นเวลามันห่วยเราก็จะบ่นโอ๊ยเน็ตกากแล้วก็เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้วก็ปล่อยไปนะครับแต่ว่าวันนี้แหละอย่างที่บอกว่ามันเป็นโอกาสอันดีเราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีเป็นขั้นๆนะครับของ Wi-Fi ถ้าเราย้อนกลับไปในปี 1999 เลยนะครับเราจะเห็น Steve Jobs กำลังเอา Wi-Fi ออกมา present ว่านี่ MacBook เครื่องนี้มี Wi-Fi สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้โดยไร้สายแล้วทุกคนก็ยืนตบมือโอ้โห มันมหัศจรรย์มากๆถ้าจะนับจากจุดนั้นเนี่ยก็ผ่านมาได้เกิน 20 ปีแล้วนะครับ Wi-Fi ออกมาตรฐานมาทั้งหมด 6 เวอร์ชันด้วยกันแต่ก็ไม่รู้ทำไมครับว่าคณะกรรมการที่ร่างมาตรฐาน Wi-Fi ขึ้นมาเนี่ยเขาถึงตั้งชื่อรุ่นแปลกๆ 802.11 802.11 A B C N โอ้ยมัน วุ่นวายไปหมด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้สนใจเรื่อง IT คุณจะไปซื้อ router แต่ละทีดูฉลากปุ๊บอะไรวะ 802 อะไรเนี่ยด้วยการตั้งชื่อมาตรฐานแบบแปลกๆนะครับบวกกับชื่อรุ่นถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอันไหนมาก่อนมาหลังผู้บริโภคก็ซื้อสินค้าไปแบบงงๆนะครับหลายคนอาจจะเคยซื้อ USB ตัวรับ Wi-Fi นะครับทำไมซื้อมาแล้วตัวนี้ใช้แล้วทำไมความเร็วมันต่ำไปซื้อตัวราคาแพงกว่าหน่อยหนึ่งเฮ้ยความเร็วมันสูงขึ้นมันเพราะอะไรเพราะว่ามันคนละมาตรฐานครับและณตอนนี้คณะกรรมการร่างมาตรฐาน Wi-Fi ก็เห็นว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะตั้งชื่อมาตรฐานแบบมนุษย์มนากับเขาสักทีมาตรฐานล่าสุดเนี่ยก็เลยชื่อ Wi-Fi 6 นะครับแล้วก็ตั้งชื่อย้อนหลังนะครับกับเวอร์ชันที่ผ่านมาให้เป็น Wi-Fi 5 4 3 2 1 แต่ว่าก่อนที่เขาจะคิดได้เนี่ย Wi-Fi 6 ชื่อเดิมก็คือ 802.11 AX ชื่อนั้นก็เก็บไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไปเรียกเผื่อใครอยากเรียกแบบเก่าใครอยากเรียกแบบใหม่ก็ได้สำหรับอุปกรณ์ Wi-Fi ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับยังอยู่ที่ Wi-Fi 5 หรือมาตรฐานที่เรียกว่า 802.11 AC เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราคงจะไม่ย้อนกลับไปไกลถึงขนาด Wi-Fi 1 2 3 นะครับเพราะว่ามันเก่าแล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีใช้แล้วคนดูบางคนยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะครับเราจะพูดถึง 4 5 แล้วก็ 6 ที่กำลังจะมาดีกว่าการเปลี่ยนแปลงจาก Wi-Fi 4 หรือว่า 802.11n เป็น Wi-Fi 5 หรือว่า 802.11 AC เนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือการเข้ามาของความถี่ Wi-Fi 5 GHz ซึ่งมีการใช้ครั้งแรกเนี่ยในมาตรฐาน Wi-Fi 5 เราเคยคุยกันไปบ้างแล้วว่าความถี่มากขึ้นส่งข้อมูลได้ เยอะขึ้นเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีกำแพงมาบังเนี่ยอาจจะสัญญาณ drop เยอะหน่อย แต่ว่าความเร็วสูงสุดที่เพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยน Wi-Fi 4 เป็น Wi-Fi 5 เนี่ยไม่ได้มาจากความถี่อย่างเดียวนะครับ เพราะมันมีเทคโนโลยีหลายอย่างอยู่ในนั้น ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยนะ และหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ความเร็วสูงสุดของ Wi-Fi 5 เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า MIMO หลักการทำงานเป็นดังนี้ครับก็คือว่า Wi-Fi มาตรฐานเก่าๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็จะใช้ Channel เดียวในการสื่อสารผ่านเสาอากาศอันเดียวนะครับแต่ว่ามาตรฐานใหม่ MIMO เนี่ยบอกว่าอ้าว ทำไมใช้เสาเดียวล่ะ ก็ใช้หลาย ๆ เสาสิ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลขนาดใหญ่อยู่ชุดหนึ่งเนี่ยแทนที่จะส่งตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยก็เอาข้อมูลขนาดใหญ่นั้นมาตัดแบ่งเป็นส่วนๆนะครับแล้วก็เอาหลาย ๆ ส่วนส่งไปพร้อม ๆ กันหลายเสาอากาศ แล้วก็ผู้รับก็จะไปประกอบกันอีกทีหนึ่งการใช้วิธีนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะเสียเวลาเพิ่มในการแยกส่วนข้อมูล แล้วก็ประกอบข้อมูลที่ปลายทางนะครับ แต่ว่าเราสามารถส่งข้อมูลได้พร้อม ๆ กันแบบ parallel ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยก็คือข้อมูลไปถึงปลายทางได้เร็วกว่านั่นเองครับ อันนี้คือกรณีที่มีผู้ใช้งานคนเดียว สามารถที่จะใช้ทุกเสาในการส่งข้อมูลพร้อมกันได้ ถ้าเกิดว่ามีผู้ใช้งานหลายคนก็แบ่งกันไปคนละเสา2เสา ก็เลยทำให้มาตรฐาน Wi-Fi 5 เนี่ยนะครับสามารถที่จะรองรับผู้ใช้งานพร้อมๆกันได้เยอะมากขึ้นนั่นเอง และด้วยมาตรฐานนี้เองนะครับทำให้ router อินเทอร์เน็ตรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีเสาสัญญาณงอกขึ้นมาเยอะมากขึ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ย router ระดับสูงๆของมาตรฐาน Wi-Fi 5 เนี่ยจะมากับเทคโนโลยีที่เรียกว่า beamforming นะครับก็คือการโฟกัสสัญญาณไปหาตัว device ที่กำลังส่งข้อมูลให้โดยที่ไม่รบกวน device อื่นทำให้มาตรฐานในการให้บริการมันสูงขึ้น เพราะว่าสามารถที่จะลดการตีกันของสัญญาณได้ อันนี้คือฟีเจอร์หลักๆของ Wi-Fi 5 นะครับ เปลี่ยนจาก 4 เป็น 5 เนี่ยคุณภาพเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ทีนี้ 5 เป็น6นะมันเป็นยังไงฮึอันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองจากมุมมองผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ย เราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดเหมือนตอนเปลี่ยนจาก 4 ไป 5 แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ จาก 5 เป็น 6 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก แต่เพียงแต่ว่าบางอย่างเราอาจจะไม่รู้สึกเฉยๆนะครับ เพราะว่าเหมือนกับ Wi-Fi 6 เนี่ยเป็นการที่เขาเขียนมาตรฐานขึ้นมา เพื่อจะทำให้มันรองรับจำนวนอุปกรณ์ได้มากขึ้น และมีความเสถียรมากขึ้น เพิ่ม speed นิดหน่อย อย่างเช่นเทคโนโลยี MIMO ที่เราพูดกันใน Wi-Fi 5 เนี่ย ใน Wi-Fi 6 ก็มีนะครับ แต่ว่าเพิ่มจำนวนเสาอากาศที่สามารถมีได้นะครับ เป็นอัปโหลด 8 ดาวน์โหลดอีก 8 นะครับ ก็คือว่ามีเยอะ ๆ ไปเลย แล้วเอาไปแบ่งกัน และถ้าเกิดว่าใคร set up Wi-Fi ของตัวเองในอพาร์ตเมนต์หรือว่าในหอเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องไปเลือก Channel Wi-Fi ที่ไม่ค่อยมีคนใช้ใช่ไหม เพราะว่าสัญญาณมันจะได้ตีกันน้อยลง ใน Wi-Fi 6 เนี่ยนะครับไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยวตัว router จัดการให้เลย แต่ว่าเขาไม่ได้เลือกแค่ Channel ใด Channel 1 ให้นะ เพราะว่า Wi-Fi 6 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการใช้ทุก Channel นะครับ ตรงไหนว่างแทรกเข้ามาเลย เป็นการใช้งานแบบ dynamic นะครับ คือการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น ถ้าเกิดว่า Channel ว่างเยอะเราใช้เยอะ ถ้าว่างน้อยก็ใช้น้อย มีการออกแบบโปรโตคอลใหม่ในกรณีที่มีผู้ใช้งานเยอะๆ อย่างเช่นในสนามบอลหรือว่าหอประชุมนะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอยู่หลายคนจะมีคนใช้ได้ประมาณ 2-3 คนเท่านั้นแหละนะครับ แต่ว่าในโปรโตคอลใหม่ Wi-Fi 6 เนี่ยคือจะใช้ได้ทุกคน แต่ว่าช้าลงทุกคน ไม่รู้ดีขึ้นหรือเปล่านะอ่ะแล้วต่อไปนี้นะครับที่เราซื้อ router มาแล้วจะมีให้เลือกเอ๊ะ 2.4 กิกหรือว่า 5 กิกเราจะเอา device ไหนไว้ 5 กิกเอาอันไหนไว้ 2.4 กิกเนี่ยไม่ต้องคิดแล้วนะครับ ต่อไปมันไม่ถามนะครับ มันจะใช้พร้อมกันไปเลย อันไหนว่างก็ใช้ ถ้าเกิดว่าเราเอาฟีเจอร์หลักๆของ Wi-Fi 6 มารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นใช้ทุก Channel พร้อมกัน ใช้ทั้ง 2 ความถี่พร้อมกัน โปรโตคอลใหม่ที่แฟร์กว่าเดิมนะครับ รวมไปถึง MIMO ที่แบ่งกันใช้ แบบนี้เนี่ยก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยทำให้คุณภาพในการให้บริการเนี่ย สำหรับหลายผู้ใช้งานเนี่ยดีมากขึ้น แล้วตัวโปรโตคอลเนี่ยก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้คนใช้เยอะ หรือว่าคนใช้น้อย คนใช้น้อยเอาเต็มที่เลย คนใช้เยอะเอาแบ่งๆกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยก็น่าตะลึงเหมือนกันนะครับว่ามาตรฐาน Wi-Fi ก่อนๆเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้นะครับ คือใครดีใครได้มือยาวสาวได้สาวเอา และนั่นก็คือมาตรฐาน Wi-Fi 6 แบบคร่าวๆนะครับ ทีนี้ทำยังไงจะได้ใช้ Wi-Fi 6 โอ้คืออย่างนี้นะครับ มาตรฐานเนี่ยมันก็เป็นส่วนมาตรฐานนะ มันจะต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับด้วยใช่ไหมครับ และอุปกรณ์ที่รองรับเนี่ยต้องเป็นแบบสมมติคุณใช้มือถือ มือถือต้องรองรับ Wi-Fi 6 ตอนนี้มีแค่ Galaxy S10 กับ iPhone 11 ตัว router ก็ต้องเป็นมาตรฐาน Wi-Fi 6 ก็ต้องไปซื้อ router ใหม่มาอีกนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้งานเนี่ยโอ้ก็คงอีกสักพักหนึ่งแหละครับกว่าอุปกรณ์ที่ support Wi-Fi 6 จะออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปแหละครับว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณก็จะซื้ออุปกรณ์ Wi-Fi 6 มาใช้แบบไม่รู้ตัว เหมือนที่คุณ เปลี่ยนจาก Wi-Fi 4 เป็น Wi-Fi 5 แบบบางทีไม่รู้ตัว เอาละจบ Wi-Fi 6 ทีนี้เอ๊ะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ 5G ตอนคลิป 5G พี่อาร์มพูดไว้ว่าเอาแล้ว Wi-Fi 6 มันจะยังไงอะไรยังไง คือว่า 2 เทคโนโลยีนี้เนี่ยนะครับมันคล้ายๆกันก็คือการสื่อสารผ่านคลื่นนะครับ แล้วไอ้พวก MIMO ไอ้พวกการเข้ารหัส OF DMA อะไรต่างๆเนี่ย Wi-Fi 6 กับ 5G เนี่ยเรียกได้ว่ายืมกันมาใช้เลย แต่ว่าไอ้เจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยมันคนละวัตถุประสงค์กันนะครับ อย่าง 5G เนี่ยออกแบบมาให้เป็น Wide Area Network หรือว่า WAN นะครับ คือใช้งานได้ทั่วประเทศอะไรอย่างนี้ ในขณะที่ตัว Wi-Fi เนี่ยให้เป็น local area network หรือว่า LAN ด้วยความที่วัตถุประสงค์มันต่างกันเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาดีไซน์เนี่ยเขาก็จะเน้นที่คนละจุดกัน ดังนั้นมันก็จะมีดีมีเสียแตกต่างกันไป แล้วส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าทั้ง 2 ตัวนี้ก็จะพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มันไม่ได้แข่งกันนะครับ หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าโอ้เดี๋ยว 5G มาเดี๋ยว Wi-Fi ตายหมดนะครับ ผมคิดว่าคงไม่อะมันคงจะอยู่ร่วมกันได้ไปอีกสักพักหนึ่ง ต้องรอดูว่าพอ 5G มาแล้วเนี่ยนะครับ ความสามารถมันจะระดับไหนแบบที่คุยหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าเกิดว่า 5G ยังมีเรื่องของ Data Cap แบบเดือนหนึ่งใช้ 30 กิก มันก็มาแทน Wi-Fi ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าแหมใช้งานอยู่บ้านในเดือนละ 300-400 กิกเป็นอย่างต่ำ แต่นั่นก็เป็นแค่การคาดการณ์ของผมเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วผมอาจจะผิดก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นมีความคิดเห็นอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ ถ้ามีประโยชน์ผมปักหมุดให้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จากคลิป 5G นะครับที่เราคุยกันว่า end to end latency ประมาณ 5 millisec แล้วถ้าเกิดว่า Wi-Fi 6 ออกมาเนี่ยอาจจะพอๆกันนะครับ ผมพยายามที่จะไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะ latency ของ Wi-Fi 6 เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ผมไปเจอแค่ที่เดียวที่เขาทดลองไว้ เขาบอกว่าประมาณ 6 millisec ซึ่งถือว่าใกล้เคียงมากๆกับ 5G High Band แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่แหล่งข่าวเดียวเท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง เดี๋ยวข้อมูลออกมายังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีแล้วกันนะครับ สวัสดีท้ายคลิปนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านมากที่ดูแล้ว subscribe ให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ subscribe ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ช่องนี้เป็นอะไรที่คุณชอบ แล้วก็เห็นว่าควรค่าแก่การ subscribe เนี่ยก็จะขอรบกวนกดให้หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเลขยอด subscribe เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญกับ channel นี้มากๆ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ทำตัวYouTube นี้เต็มเวลานะครับ คือผมเลิกงานมาทำอะไรอย่างนี้ ก็จะรู้สึกดีใจที่ได้เห็น channel มันเติบโต ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ